จังหวัดหนองคายขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกถึงเหล่าบรรพบุรุษผู้สละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติกับงานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชมการแสดงแสงสีเสียงตำนานสงครามปราบฮ่อมหกรรมของดีเมืองหนองคายถนนอาหารนิทรรศการปราบฮ่อนิทรรศการของส่วนราชการการแข่งขันกีฬาการประกวดผลผลิตทางการเกษตรสินค้าธงฟ้าราคาถูกผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปและการออกสลากกาชาดลุ้นรับรถยนต์ฮอนด้าซีวิครถยนต์โตโยต้าวีโก้มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าทองคำและรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลือกซื้อสินค้าราคาโรงงานคุณภาพเยี่ยมสวนสนุกเครื่องเล่นมากมายดอกไม้นานาพันธ์เฟอร์นิเจอร์ไม้หลากหลายรูปแบบและพบคอนเสิร์ตศิลปินมากมายทุกคืน ห้าถึงสิบสาม มีนาคมกับงานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งปี หนึ่งครั้งห้ามพลาด